ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
เอาผัวของเขามาเป็นผัวของตัวเองไง
นี่คุณพูดอะไรคะ
พี่พร้อมเขามาหาฉันเอง
เป็นชู้กับผัวฉัน
คุณต้องรับความจริงให้ได้นะคะ
ต่อให้เธอจะพูดอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์
มีเมียมีลูกอยู่แล้วแต่คุณก็ไม่สนใจ
มานี่เลย
วิ
ไปเอาผัวของเขามาเป็นผัวของตัวเองขอโทษเขาสิขอโทษ
โอ๊ยพี่อย่าผลักฉันสิ
นี่เธอมาทำอะไรที่นี่
วิ
ที่บอกแล้วไงขอโทษเขาไปสิขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
โอ๊ยพี่ฉันเจ็บนะแล้วเรื่องอะไรฉันต้องขอโทษฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
ก็ตอนเนี้ยแกเอาผัวของเขามาเป็นผัวของตัวเองไง
ก็พี่พร้อมกับเขาเนี่ยก็ไม่ได้รักกันตั้งนานแล้วนี่แล้วทำไมฉันต้องขอโทษอีกอย่างฉันไม่ได้ไปแย่งของของใครมาพี่พร้อมเขามาหาฉันเอง
คุณคะ ฉันต้องขอโทษแทนน้องสาวฉันด้วยนะคะ
คุณคะอย่าทำแบบนี้เลยค่ะคนอื่นเนี่ยเขามองกันเต็มร้านแล้วค่ะ
คุณคะฉันรู้นะคะว่ามันผิด แต่ว่าคุณปล่อยให้เขาสองคนน่ะอยู่ด้วยกันได้ไหมคะ
นี่คุณพูดอะไรคะ
คุณสามีของคุณน่ะเจ้าชู้จะตายถ้าเขาไม่เอาวีอ่ะเขาก็ไปเอาผู้หญิงคนอื่นอยู่ดี
คุณเข้าข้างน้องคุณงั้นเหรอคะทั้งที่คุณก็รู้ว่าน้องของคุณเนี่ยเป็นชู้กับผัวฉันและควงแขนกันไปมาไหนตอนไหนโดยไม่แคร์ว่าฉันเนี่ยเป็นเมียในสมรสเลย
คุณคะ สงสารวิเขาเถอะค่ะตลอดที่ผ่านมาเนี่ยวิเขาอ่ะก็ไม่รู้เรื่องพร้อมอ่ะหลอกวิทั้งนั้น
เข้าใจงั้นเหรอคะทั้งที่คุณก็รู้ว่าพร้อมเนี่ยมีเมียมีลูกอยู่แล้วแต่คุณก็ไม่สนใจ
คุณฟังนะคะมันไม่เกี่ยวหรอกค่ะว่าใครมาก่อนหรือมาหลัง ฉันว่าคุณต้องรับความจริงให้ได้นะคะ คุณอย่าทำเรื่องเล็กอ่ะให้เป็นเรื่องใหญ่เลยฉันรู้นะคะว่าคุณอ่ะกลัวว่าลูกตัวเองจะเสียใจ แต่ฉันว่าคุณไปหาผู้ชายดีๆไปสร้างครอบครัวใหม่น่าจะดีกว่านะคะ ในเมื่อผู้ชายเขาหมดรักคุณแล้วคุณก็แค่กลับมารักตัวเองค่ะ
เอาละค่ะถ้าพวกคุณคิดว่าสิ่งที่พวกคุณสองคนพูดเนี่ยมันเป็นทางออกที่ดี ก็ได้ก็แค่ขยะไร้ประโยชน์ฉันยกให้ละกัน
นี่
ฉันขอให้เธอกับเขาเนี่ยโชคดีแล้วกันนะคนเรานี่ก็แปลกเนาะยอมทำทุกอย่างเพื่อเศษขยะที่ไม่มีใครต้องการ
ต่อให้เธอจะพูดอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์เธอรู้ไหมว่าพี่พร้อมเนี่ยเขาบอกฉันว่ายังไง เขาบอกฉันว่าตั้งแต่เขาคบกับฉันเนี่ยเขาถึงได้รู้จักคำว่ารักแท้
เขาพูดแค่นี้ เธอก็เชื่อแล้วงั้นเหรอ
ทำไมก็เขาพูดความจริงนี่
แล้วเธอเนี่ยไม่กลัวจะเป็นเหมือนฉันบ้างหรือไงเวลาเขาเบื่อเขาก็ทิ้ง
พี่พร้อมก็บอกฉันแล้วอย่าว่าฉันเนี่ยจะเป็นรักเดียวและรักสุดท้ายของเขา
งั้น ตอนที่เขาให้สร้อยเส้นนี้กับเธอเนี่ยเขาก็คงบอกเธอสินะ ว่าเขาเนี่ยจะรักเธอคนเดียวใช่ไหม
นี่สร้อยในมือของเธอทำไมมันเหมือนสร้อยของฉันอะ
วิจะเป็นรักเดียวและรักสุดท้ายของพี่ มาเดี๋ยวพี่ใส่ให้
ขอบคุณนะคะ
แล้วเขาก็ทำแบบนี้กับเธอใช่ไหม แล้วเขาก็พูดกับเธอว่าผมโชคดีมากที่ได้เจอคนอย่างคุณ แล้วคุณก็คือรักแท้ของผม
เธอรู้ได้ยังไงอะ
วิ พี่โชคดีมากเลยนะที่พี่เจอวิอะ เพราะว่าวิเป็นรักแท้ของพี่
วีรักพี่พร้อมนะคะ
วิครับพี่สัญญานะว่าพี่จะมีวิเป็นรักสุดท้าย
ทีนี้เธอยังจะเชื่อคำพูดของผู้ชายคนนี้อยู่อีกเหรอ
นี่เธอรู้ได้ยังไง เธอแอบฟังใช่ไหม
ฉันรู้แม้กระทั่งตอนที่เขาเริ่มจีบเธอใหม่ๆ ฉันรู้ว่าเธอสองคนเนี่ยทำอะไรกันบ้าง ฉันรู้ถึงไส้ถึงพุงของพวกเธอสองคนเลยแหละ
นี่ครับดอกไม้สำหรับคนสวย
ขอบคุณนะคะ มีดอกไม้มาให้วีทุกวันเลยอะ
แล้วนี่วิหิวหรือยังครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาวิไปทานข้าวแล้วก็ไปขับรถเล่นกัน
ทำไมพี่พร้อมถึงชอบพาวีไปขับรถเล่นจังเลยอะคะ
เพราะว่าพี่ อยากอยู่กับวินานๆไง รู้ไหมพี่อะไม่อยากห่างวิเลยนะ
ที่ฉันพูดไปเนี่ยมันถูกแล้วใช่ไหม เพราะว่าเขาทำแบบนี้กับเธอทุกวัน ทำแบบนี้ซ้ำๆตอนที่เขาเริ่มจีบเธอใหม่ๆ
นี่เธอรู้ได้ยังไง เธอแอบติดกล้อง แอบติดเครื่องดักฟังไว้ในรถใช่ไหม
ฉันจะว่าแบบนั้นก็ได้นะ เพราะว่าฉันกับเธอเนี่ยก็ต่างคิดมาตลอดว่าเขาจะรักเราจริง แต่ความจริง ก็ไม่เลย เพราะว่าเขาเนี่ยทำแบบนี้กับผู้หญิงทุกคน แล้วเขาเนี่ยก็ไม่เคยรักใครจริง นอกจากตัวเขาเอง ฉันขอบใจเธอมากเลยนะที่อุตส่าห์มาหาฉันถึงที่ร้านและทำให้ฉันได้รู้ว่าฉันเลือกแต่งงานผิดคนแล้วฉันก็หวังว่าเธอเนี่ยจะไม่โชคร้ายแบบฉันนะ
ไปวิกลับบ้านเถอะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ การที่ผู้ชายกล้าทิ้งลูกทิ้งเมียมาหาเราเนี่ยงั้นแสดงว่าเขาไม่ได้รักเราจริง คุณคะถ้าคุณไม่อยากเห็นน้องสาวของคุณเสียใจแบบนี้เนี่ยก็อย่าสนับสนุนให้น้องสาวของคุณไปเป็นเมียน้อยของใครนะคะ